ปัญหามันเยอะเหลือเกิน ปัญหามันหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นรายวันไหนในช่วงวันไหนก็ตามที ประเทศเราประสบปัญหามาโดยตลอด ประเทศอื่นๆก็เช่นกัน ผมว่าปัญหาสำคัญที่สุดคือปัญหาผู้นำถ้าเกิดเป็นผู้นำที่มีความสามารถ แล้วก็เข้าใจถึงบริบทของการแก้ไขปัญหาเนี่ย ผมว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ถ้าเกิดจะมองผมเป็น change leader เนี่ยนะครับเรื่องความคาดหวังนี่เป็นเรื่องหนึ่ง นะครับความคาดหวังของการแก้ไขปัญหา เราต้อง realistic ปัญหาบางอันเนี่ยซึ่งมันหยั่งลึกมาในสังคมไทยเนี่ยเป็นเวลาเป็นร้อยปีแล้ว อย่างเช่นเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย มันจะแก้ไขให้เกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปี หรือภายในรัฐบาลชุดเดียวเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้ ปัญหามันเยอะเหลือเกิน หลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนในช่วงเวลาไหนก็ตามทีประเทศเราประสบปัญหามาโดยตลอด ประเทศอื่นๆก็เช่นกัน มันไม่เป็นอะไรที่แปลกหรอก แต่เจอปัญหาเยอะนี่ต้องทำอะไร นักวิชาการบอกตลอดเวลาเรื่องปัญหาเงินเฟ้อเรื่องขีดความแข่งขัน เรื่องของหนี้ครัวเรือนสูง ปัญหาการเมืองใช่ไหมครับหลายๆอย่างเนี่ยเราต้องคำนึงถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันเยอะ แต่จะทำยังไง ใช่ไหมเพราะว่าอย่างแรกเลยดีกว่า ถ้าเกิดผมจะคิดเรื่องปัญหาเนี่ยขวัญและกำลังใจไม่มี อย่างแรกเลยอะพูดอาจจะเหมือนกับไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้นะคุณต้องตื่นเช้าไปทำงานก่อน ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยแล้วกัน อินโดนีเซียเขามีปัญหาเยอะเหมือนกัน อันนั้นที่มีปัญหาลึกซึ้งอีกเรื่องการแบ่งศาสนาแบ่งเชื้อชาติ ประธานาธิบดีเขาทำไง เขาบินไปอเมริกา ไปเจรจาขอเอาโรงงานเทสลามาตั้ง ถ้าเกิดเอาโรงงานเทสลามาตั้ง เรื่องของ EV เรื่องของอะไรเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องของอนาคต ถ้ามาตั้งก็เกิดแรงงานใช่ไหมครับ เกิดการจ้างงาน เกิดทำให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตพัฒนาไปได้ในอนาคตใช่ไหมครับ พอจบจากอเมริกาเขาบินไปไหนเขาบินไปรัสเซีย เขาบอกว่าเขาไปเจรจาให้มีสันติภาพเกิดขึ้นไม่ใช่หรอกครับ เขาไปซื้อของขายของ ไปขอรัสเซียให้ยูเครนส่งปุ๋ยมาให้เขา เสร็จแล้วก็ได้ลงกลั่นอีกโรงหนึ่ง คือ ปัญหามันเยอะ แต่ยังเหมือนลิงติดแห แก้ทีละปม แก้ทีละปม แก้ไปได้เดี๋ยวมันก็ค่อยดีขึ้นเอง มันไม่มี perfect solution ที่คุณไปถึงแก้เดียวแล้วมันหลุดหมดทุกอัน ในทางหนึ่งเนี่ยความเหมือนเนี่ยนั่นก็คือเหมือนคุณชัชชาตินิดหนึ่ง คือปัญหาเยอะ แต่ก็ทำงานไป ใช่ไหมอยู่ดีน้ำท่วมไปแล้วไปว่าเขาเนี่ยฝนเมื่อ 2-3 คืนก่อนมันก็ตกหนักนะ แต่น้อยเขาก็ยังทำงานอยู่ใช่ไหมคอยดูสักปี2ปีก่อนสิ คืออย่างน้อยก็ตื่นไปทำงานอะไปทำงาน แก้ไขไป ปัญหาเรื่องสภาพจิตใจคนที่มันตกต่ำเขาก็จัดคอนเสิร์ตในสวนใช่ไหมครับ ปัญหาเรื่องสายไฟเกิดปัญหาว่างบประมาณไม่มีก็อย่าอ้างแต่เอางบประมาณไม่มี ก็จัดการไปเอาเรื่องของสายไฟก็คือไปรวบเก็บสายเก่าๆซะมันก็ดูสะอาดตาขึ้นยังไม่จำเป็นต้องลงไปใต้ดินอย่างเดียวก็ได้ คือค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ขออยากให้ทำตลอดเวลา ผมปัญหาสำคัญสุดคือปัญหาผู้นำ ถ้าเกิดเป็นผู้นำที่มีความสามารถแล้วก็เข้าใจถึงบริบทของการแก้ไขปัญหาเนี่ย ผมว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราก็มาถึงจุดที่เรียกว่าเราก็จะต้องมีการเลือกตั้งแล้วอะไรแล้วใกล้เคียงมากแล้วล่ะว่ายังไงก็ตามทีภายใน4 ปีก็จะบรรจบครบแล้วอีกภายในสัก6 เดือนข้างหน้านี้ นะครับยังไงก็จะมีการเลือกตั้งแล้วประเทศก็สงบสุขแล้วเราก็มาเดินตามระบอบประชาธิปไตยมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเลือกตั้งครั้งต่อไปผมถือเป็นเรื่องสำคัญถ้าเขาทำมาดี ก็ไปเลือกเขา แล้วก็ถ้าเกิดผลออกมาว่าเขายังทำ ดีอยู่แล้วเขาเลือกมาแล้วเขายังชนะอยู่ ก็ต้องยอมให้เป็นไปตามบริบทของการเลือกตั้งไป แต่ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเขาไม่สมควรที่จะต้องได้รับการเลือกตั้งกลับมาใหม่คุณก็ไปเลือกคนอื่น แล้วก็ปล่อยให้ไปตามกลไกของมันเองระหว่างนี้เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับแต่ละองค์กรก็มีการแก้ไขปัญหาตัวเองไปอย่าหมดหวังนะครับอย่าหมดแรงบันดาลใจลุกขึ้นมาตื่นเช้าไปทำงานทำไปเถอะแก้ไขไปเถอะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมาเองอะ ผมไม่เชื่อว่าเรามาถึงตรงนั้นผมเชื่อว่าสถานภาพการเงินการคลังของประเทศก็ยังพอไปไหวอยู่ภาคเอกชนเองก็แข็งแกร่งมาก นะครับภาคเอกชนก็ถือเป็นตัวพลังขับเคลื่อนอันหนึ่งของเศรษฐกิจไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการล้มละลายเรื่องของการสิ้นหวังอะไรพวกนี้ผมว่าในฐานะ thought leader หรือว่าผู้นำทางด้านความคิดหรือว่าคนที่มีพลังทางด้านขับเคลื่อนสังคมอยู่เนี่ยไม่ควรที่จะออกมาพูดเรื่องพวกนี้เอามาพูดปัญหาจริงๆดีกว่านะครับแล้วก็ทางแก้ไขมีอะไร อย่าบอกแต่มีปัญหากับปัญหาแล้วก็แก้ไม่ได้ นะครับนักการเมืองก็ถูกเลือกมาให้แก้ไขปัญหาไม่ใช่มาอธิบายทำไมถึงทำไม่ได้ เอกชนเองก็ไม่ใช่แต่เอาแต่ด่ารัฐบาลแล้วก็ไม่มีส่วนร่วมเลยปัญหาเรื่องการศึกษาก็เป็นปัญหาพื้นฐานเราช่วยกันแก้วันนี้อีก30 ปีอาจจะเห็นผลแต่ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้อีก50 ปีก็ไม่เห็นผล มีความหวังมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจผมว่าประเทศเราไม่ได้ตกต่ำขนาดนั้นมันมีอะไรที่ยังเป็นความหวังอยู่ได้เยอะ มาช่วยๆกันเถอะอย่าเอาแต่บ่นอย่าเอาแต่วิพากษ์วิจารณ์กันโดยที่ตัวเองยังมีแรงและยังทำไหวอยู่อะ เรื่องของภาคเอกชนเองที่เรามองเห็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้มันมีปัญหาอยู่หลายมิติเหลือเกินไม่ว่าเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อไม่ว่าเป็นหนี้ครัวเรือนนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการด้อยค่าทางด้านการแข่งขันต่างประเทศหรือว่าโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปเราไม่อยู่ในมิติของประเทศไทยประเทศเดียว นะครับเราต้องอยู่กับ มหาอำนาจซึ่งแบ่งเป็นหลายๆขั้ว ปัจจุบันก็มีอยู่เท่าที่ทราบก็มีอยู่2ขั้วอาจจะมีลึกซึ้งกว่านั้นว่าจีนกับอเมริกาเราจะไปทางไหนเราจะอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นบริบทที่เราต้องคำนึงถึงหลายๆมิติ มันไม่ง่ายหรอกครับที่จะทำแค่ภายในประเทศอย่างเดียวหรือแก้ไขปัญหาที่คอร์รัปชันอย่างเดียวเรื่องการศึกษาก็เป็นเรื่องนึงอย่างเรื่องที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นว่าเนี่ยเราทุกคนหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยเรื่องของความสามารถในการเลือกสถานศึกษาให้กับบุตรธิดาตัวเองได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งที่เรามีสิทธิ์เลือกได้ เด็กๆที่อยู่นอกระบบการศึกษาเนี่ยเขาเลือกไม่ได้เขาไม่มีโรงเรียนให้เลือกเขาไม่สามารถเข้าถึงระบบการศึกษาได้เลยเนี่ยอันนี้ในความไม่เสมอภาคความไม่เท่าเทียมเนี่ยเกิดขึ้นละ เขาเป็นคนคนไทยคนหนึ่งตามรัฐธรรมนูญเขามีสิทธิ์ที่ต้องได้รับการเข้าสู่ระบบการศึกษา ไม่ศึกษาความรู้อย่างเดียวการเข้ามาในระบบการศึกษาเนี่ยเป็นสอนให้เรามีระเบียบวินัยการอยู่ร่วมกันในสังคมการพัฒนาของทางด้านร่างกายและจิตใจ ผมถือว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของเอกชนอะไรจะบอกเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่างบประมาณมีจำนวนจำกัด นะครับถ้าเรามีน้อยเราให้น้อยมีมากเราให้มากไม่มีไม่ต้องให้เป็นหน้าที่ทุกคนครับภาคเอกชนของประเทศไทยเนี่ย จริงๆต้องยอมรับว่าเป็นภาคส่วนหนึ่งซึ่งแข็งแกร่งมากแล้วก็เป็นภาคส่วนที่ขับเคลื่อนประเทศมาโดยตลอด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของถ้าภาคเอกชนประสบความสำเร็จเนี่ยผู้ถือหุ้นก็สบาย ใช่ไหมลูกค้าก็ดีใช่ไหมครับแต่เรื่องหนึ่งที่ยังด้อยอยู่ก็คือเรื่องของการที่จะคืนประโยชน์ให้สังคม ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญคือประโยชน์สังคมเนี่ยหน้าที่รัฐบาลก็คืออะไรก็คือเรื่องของการนำมาซึ่งความเสมอภาควิธีการวิธีหนึ่งก็คือเรื่องของภาษี ภาษีที่นำมาเป็นเครื่องมือทางด้านการเงิน ซึ่งนำมาซึ่งความเสมอภาคทางด้านสังคม ที่เหมาะสม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วถ้าเราจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเนี่ยถ้าไม่มีงบประมาณ ไม่มีเงินทุนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ลำบาก แต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดมีเงินมาช่วยมันก็สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ มันมีหลายๆมิติของภาษีนะครับภาษีเนี่ยเก็บมาเนี่ยต้องเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยต้องไม่ลำบากจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องภาษีคนที่ได้มากมีมาก ผมยืนยันว่าต้องเสียมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีมรดกซึ่งนะครับอย่างตัวผมเนี่ยปัจจุบันยังเก็บน้อยอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีมากคุณต้องได้มาก ภาษีมรดกเนี่ยถือว่าเป็นรายได้อันหนึ่ง ไม่ว่าจะได้รับความเสน่หาหรือว่าได้รับเพราะว่าบุคคลที่เรารักจากไปเขามอบมาให้ถือว่าเป็นรายได้ถ้าเกิดมีรายได้ก็ต้อง เสียภาษี